CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์บ้านหรูสไตล์ Modern European พรีเมียมทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์จนถึงฟังก์ชัน กับบ้านเดี่ยว Hestia 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถ และ Hestia Courtyard พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ถึง 235.8 ตารางเมตร ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงไม่เชื่อดูเลย Living Area ออกแบบไม่เหมือนใคร connect ทุกการพักผ่อนทุกไลฟ์สไตล์ ห้องอเนกประสงค์ปรับแต่งได้ตามใจจะทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องทำงานแบบนี้ก็ได้ Family Area สุดพิเศษ เติมเต็มช่วงเวลาของครอบครัว พื้นที่กว้างมากหลิงชอบจริงๆ ห้องนอนใหญ่ทุกห้องมาพร้อมห้องน้ำในตัว คลับเฮาส์หรูยิ่งใหญ่อลังการสระว่ายน้ำกว้างถึง 20 เมตร พร้อมฟิตเนสวิวสวน พร้อมพื้นที่สีเขียวสุดกว้างขวาง Good Vibe Good Life ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพราชพฤกษ์นนทบุรี 1 ติดถนนใหญ่ 6 เลน เข้าเมืองง่ายใช้ชีวิตสะดวก ติดเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้ปั๊ม ใกล้โรงเรียน ใกล้ห้าง ร้านอาหารเพียบ บ้านเดี่ยวเริ่มต้นที่ 10 ล้านบาท ตอบโจทย์ครอบครัวรุ่นใหม่ เต็มอิ่มทุกไลฟ์สไตล์ กับ CHEREA VICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์